สวัสดีค่ะ สวัสดีกันยามเย็นนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันในบรรยากาศช่วงเย็นนะคะ วันนี้เราอย่างที่เราโพสต์ไปแล้วนะคะ ก็วันนี้เรามีโอนที่ดินหนึ่งแปลงนะคะ เป็นที่ดินที่อยู่บางสะเลนะคะ ห้าร้อยสี่สิบห้า ตารางวาเนาะ แปลงนี้ก็ เอ่อเราได้ทีมงานที่ดีนะคะ เข้ามาช่วยเนาะ จริงๆแล้ว เอ่อทีมงานในที่นี้ก็คือเป็นเป็นทีมในหน้าใน ขอโทษทีค่ะ เป็นเป็นทีมในหน้าพื้นที่นะคะ ซึ่งแบบว่าก็จะมีความช่ำชองอยู่ในพื้นที่เนาะ โอเค คราวนี้วันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้เนื่องจากว่าเอ่อ เนื่องจากว่าเราก็ มีประเด็นในเรื่องของ connection ที่เรามาเล่าให้กันฟังนะคะ วันนี้เพราะว่าในเรื่องของการขายที่ดินหรือว่าอสังหาริมทรัพย์ในปัจจุบันนะคะ บางบางท่านอาจจะแบบไม่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับนายหน้าหรือว่าไม่ได้ให้ไม่ได้รู้ว่านายหน้าเนี่ยจริงๆเขามีเขามีดีมากกว่าที่คิดเนาะ เอ่อในโอเคแล้วค่ะในคือเอ่อเราเราในฐานะที่เป็นนายหน้าด้วยเหมือนกันในเนาะเราก็อาจจะมองว่าของเราดีนะคะแต่ว่าในในวันนี้ที่เราจะมาเล่าให้ฟังค่ะจะเป็นเรื่องแบบ เป็นเรื่องกลางๆเนาะไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะแต่ว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์แล้วกันเนาะในฐานะที่แบบเราอยู่ในวงการนี้เราทำหน้าที่นี้มาเราก็จะมาเล่าในเรื่องว่า ผลข้อดีข้อเสียเอาเอาเป็นเรื่องข้อดีดีกว่านะคะแล้วก็เป็นเรื่องของการทำงานดีกว่านะคะว่าการทำงานของทีมนายหน้าจริงๆแล้วว่าเขาเขามีหน้าที่แบบไหนเขามีความ มีมีมีความจำเป็นไหมที่เจ้าของที่ดินในปัจจุบันน่ะจะต้องใช้จะต้องให้นายหน้ามาช่วยแบบนี้ค่ะก็เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังนะคะ โอเค จริงๆแล้วปัจจุบันนะคะช่องทางในการที่ ที่ลูกค้าจะเจอที่ดินเนาะมันก็มีหลายช่องทางเหมือนกันเนาะคำว่าช่องทางในที่นี้ก็คือหมายความว่า สมมุติเราขายที่ดินหนึ่งแปลง ถ้าเป็นเจ้าของที่ดินขายที่แบบไม่ได้มีประสบการณ์หรือไม่ได้มีเวลาเยอะก็อาจจะทำได้วิธีเดียวก็คือติดป้ายถูกไหมคะนอกจากติดป้ายเขาก็ เอ่อติดป้ายเนี่ยเป็นวิธีพื้นฐานเป็นวิธีขั้นต้นหรือว่าเป็นวิธีที่ทำได้ง่ายแล้วก็แล้วก็เป็นวิธีที่แบบทำได้ดีที่สุดสมมุติว่าเราไม่ได้มีเราไม่ได้มีอ่า มีช่องทางอย่างอื่น หรือว่าเราอาจจะมีช่องทางอย่างอื่นแต่ว่าเป็นงานง่ายที่สุดคือตัดปัญหาในเรื่องของนายหน้าประมาณนี้ค่ะ ก็คือใช้การติดป้าย แต่ว่าการติดป้ายเนี่ยค่ะ ก็ติดลงไปที่หน้าแปลงเลย ก็คือง่ายสุดแล้วก็ดีที่สุดคำว่าดีที่สุดคืออย่างน้อยลูกค้ามาเจอที่ดินแปลงนั้น คือรู้เลยว่าที่ดินแปลงนี้ขาย แล้วก็ที่สำคัญถ้าเกิดจะให้ชัดเจนไปกว่านั้นก็คือเขียนป้ายด้านท้ายไปเลยว่าเจ้าของขายเองแบบนี้ค่ะ หรือที่ดินนี้แปลงนี้เป็นเจ้าของขายเองอะไรเงี้ยเนาะเราก็ขายเราก็ใส่ไปลูกค้าหรือว่าคนที่ผ่านไปผ่านมาที่มีความสนใจ เขาก็จะเห็นตรงนี้แล้วก็ติดต่อเรามาได้เลยโดยตรง อันนี้คือเป็นวิธีที่แบบ จริงๆติดติดป้ายเนี่ยก็ยังเป็นวิธีที่ได้ผลอยู่นะคะ เพราะว่าหนึ่งก็คือเหมือนลูกค้าไม่ต้องไปนั่งสงสัยว่าเอ๊ะที่ดินมันอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขามาเห็นป้ายตรงนี้นั่นหมายความว่าที่ดินแปลงนี้แหละที่ป้ายอยู่นี่แหละคือขายแน่นอนอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็คือเป็นวิธีที่เจ้าของที่ดินเขาจะสามารถทำได้ถูกต้องไหมคะคราวนี้ อีกวิธีหนึ่งที่เจ้าของจะทำได้ก็คือการบอกต่อค่ะบอกต่อ บอกต่อผ่านญาติ บอกต่อผ่านเพื่อน บอกต่อคนรู้จักแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เจ้าของที่ดินสามารถทำได้เนาะซึ่งก็อาจจะแบบปากต่อปากแบบนี้ค่ะทำต่อไปเรื่อยๆคนนี้บอกต่อคนนี้คนนี้อาจจะตรงจังหวะที่มีคนต้องการพอดีเขาก็จะมาดูแล้วก็ ที่สำคัญก็คือการที่เจ้าของขายเองเนี่ยบางทีลูกค้าที่เขามาเห็น หรือลูกค้าที่เขาแบบสนใจอะค่ะเขาก็จะแบบเหมือนรู้สึกว่าสบายใจรู้สึกปลอดภัยที่เขามาเจอเจ้าของเองเขามั่นใจได้ว่าที่ดินแปลงนี้ขายโดยเจ้าของแบบนี้ค่ะนี่ก็คือเป็นเรื่องของการที่เจ้าของขายเองแต่แน่นอนละค่ะในช่องทางนี้ค่ะต้องยอมรับว่าเจ้าของที่ดินนะคะอาจจะไม่ได้มีเวลาอยู่เยอะเนาะเวลาอยู่เยอะหมายความว่าเวลาที่เขาจะต้องมานั่งเปลี่ยนป้ายเวลาที่เขาจะต้องมาตอบโทรรับโทรศัพท์ลูกค้าหรือเวลาที่เขาจะต้องมาพาลูกค้าไปดูที่ดินแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเกิดเจ้าของที่ไม่มีกิจกรรมอย่างอื่นหรือไม่มีภาระหน้าที่อย่างอื่นโอเคเจ้าของที่พาไปได้เจ้าของที่ก็ต้องแบบคอยรับโทรศัพท์คอยตอบคำถามคอยให้รายละเอียดของลูกค้าอยู่ตลอดเวลาอันนี้คือเป็นสิ่งที่เจ้าของที่จะต้องทำอยู่แล้วในกรณีที่เราอยากขายที่ถูกไหมคะแต่ คราวนี้มันก็จะมีอีกมุมหนึ่งที่เกิดเจ้าของที่ไม่มีเวลาก็จะเป็นหน้าที่ของนายหน้าซึ่ง connection ที่นายหน้ามีอะค่ะอย่างวันนี้อย่างยกตัวอย่างวันนี้ที่เรนูได้รับประสบการณ์จริงจากนายหน้านะคะก็คือว่าตัวเราเองเนี่ย เราติดป้ายด้วยเหมือนกันในที่ดินแปลงนั้น แล้วเราก็ยังรับนายหน้าด้วยเหมือนกันคือรับนายหน้าช่วยขายค่าคอมที่ได้ สามเปอร์เซ็นต์ เราก็มาแบ่งกันคนละครึ่งคนละทีมอะเนาะทีมอย่างเรนูเป็นทีมของเจ้าของที่ อีกทีมหนึ่งก็จะเป็นทีมของลูกค้าอย่างเงี้ยก็จะพามามาเจอกันอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็คือเป็นเรื่องของ connection แต่ว่า ทีนี้ สิ่งที่เราได้จากประสบการณ์ในข้อนี้ในในในที่ดินแปลงนี้ก็คือว่าเราคิดว่าตัวเราเองอะค่ะทำการตลาดมาอย่างดีติดป้ายเราก็ติดลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมาในที่ดินแปลงนั้นเขาก็ต้องเห็นว่าขายอยู่ดีอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะเห็นตรงนั้นแล้วเราก็ยังโปรโมทที่เพจไปลงในเว็บไซต์ด้วยเราก็ลงหลายๆช่องทางเราก็คิดว่าเราทำการตลาดดีที่สุด ในในในเว็บไซต์เราก็พยายามจะโปรโมทอยู่ตลอดโปรโมทอยู่ตลอดหมายความว่าพยายามจะ up ให้ให้โฆษณาของเราหรือให้ที่ดินของเรามันอยู่ในในหน้าแรกของการค้นหาตลอดเราก็พยายามทำอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลาแต่คราวนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า สิ่งที่เราเจอแล้วก็ประสบการณ์ที่เราเห็นจากที่ดินแปลงนี้คือลูกค้าที่มาซื้อค่ะบางครั้งเขาไม่ได้มีเวลาไปวิ่งหา บางครั้งเขาไม่มีเวลาขับรถหา บางครั้งเขาไม่มีเวลาไปดูในเว็บไซต์ดูใน Facebook ดูในอินเทอร์เน็ต search ใน Google เขาไม่มีเวลาหาเขาก็จะอาศัยนายหน้านี่แหละค่ะช่วยหา ซึ่งนายหน้าที่ทำหน้าที่ในการขายเหล่านี้ค่ะ เขามีหน้าที่ในการขายอยู่แล้วเขามีหน้าที่ในการหาทรัพย์มาให้ลูกค้าอยู่แล้วมันคือหน้าที่หลักของเขา มันคือกิจกรรมที่เขาจะต้องทำในแต่ละวันดังนั้นเมื่อมันเป็นหน้าที่เมื่อมันเป็นกิจกรรมที่เขาจะต้องทำในแต่ละวันนะคะมันทำให้ตัวเขาเองตัวนายหน้าเองอะค่ะ ก็จะหาทางเสาะแสวงหา สินค้า มานำเสนอให้กับลูกค้า ไม่ว่าสินค้านั้นมันจะเป็นแบบไหนเขาก็จะนำเสนอให้กับลูกค้าแบบนี้ค่ะนี่คือเป็นเป็นสิ่งที่บางครั้งเจ้าของที่อาจจะไม่มีเวลาทำแบบนี้เหมือน เหมือนเหมือนนายหน้าเนาะบางครั้งเจ้าของที่ดินเจ้าของแบบนี้ค่ะก็จะมีที่ดินแปลงเดียวให้ลูกค้าสมมุติลูกค้ามาเจอลูกค้าไม่พอใจลูกค้าไม่ชอบ ลูกค้ารายนั้นก็จะไปเลยแต่พอในหน้าปุ๊บเนี่ย แปลงนี้ลูกค้ายังไม่ชอบในหน้าก็จะมีแปลงที่สองแปลงที่สามแปลงที่สี่มานำเสนอให้กับลูกค้าเพื่อให้ลูกค้ารายนั้นมีทางเลือกที่มากขึ้นเพื่อให้ลูกค้ารายนั้นสามารถจะเปรียบเทียบได้บางครั้งในสิ่งที่เขาคิดว่าแปลงนี้มันยังไม่ดีพอ เขาอาจจะไม่ได้เห็นทุกมุมอะค่ะพอเขาไปเจอแปลงที่สองแปลงที่สามแปลงที่สี่เสร็จแล้วเขาอาจจะนั่งมานึกได้ว่าอ๋อแปลงที่เราดูครั้งแรกเนี่ยมันดีที่สุดแล้วอย่างเงี้ยค่ะนี่คือเป็นเป็นสิ่งที่แบบบางครั้งอะค่ะ นายหน้าจะเป็นคนทำให้เจ้าของที่ดินจะไม่มีโอกาสที่ทำแบบนี้ให้ให้กับลูกค้าได้นะคะดังนั้นนะคะเราก็เลยบอกว่า ตัว connection ที่มีสำหรับนายหน้าแต่ละคนนะคะจะเป็นสิ่งที่จะทำให้สามารถดึงลูกค้าอยู่ในมือได้สามารถให้ลูกค้าตัดสินใจได้ง่ายขึ้นและอีกอย่างหนึ่งที่นายหน้ามีแล้วเจ้าของที่ดินไม่มีก็คือ การโน้มน้าวเนาะอย่างวันนี้ที่เรนูเจอค่ะเจอเจอลูกค้าที่เป็นเจ้าของที่ดินก็เป็นต่างต่างเป็นชาวต่างชาติเนาะซึ่งมาซื้อที่ดินในไทยโอเคอาจจะใช้ชื่อไทยอะนะคะแล้วก็แต่เจ้าของจริงๆเป็นคนต่างชาติซึ่งเขาจะมีความคิดความอ่านที่ไม่เหมือนคนไทย ส่วนลูกค้าก็เป็นชาวต่างชาติเหมือนกัน ก็จะมีความคิดความอ่านที่ไม่เหมือนคนไทยเช่นเดียวกันดังนั้นนะคะการที่คนซื้อกับคนขายมีความคิดเห็นมีมุมมองมีทัศนคติที่ไม่เหมือนกันคนกลางจึงสำคัญนายหน้าเนี่ยค่ะจึงสำคัญที่จะเป็นคนคอยประสานระหว่างเอาความคิดเอาความต้องการของลูกค้ากับความต้องการของเจ้าของที่มาบรรจบกัน มาทำให้มันซอฟลงมาทำให้ความแข็งของแต่ละคนนะคะมันอ่อนลงแล้วก็พบกันตรงกลางได้ อย่างวันนี้เคสวันนี้ที่เราที่เราจบได้เนี่ยเราใช้เวลาอยู่เกือบ สี่เดือนนะคะกว่าที่จะลงเอยกันในวันนี้ ในสี่เดือนนั้นก็คุยเงื่อนไข ดูที่ดินหลักๆแล้วคือเป็นการคุยเงื่อนไขในการซื้อขายซะมากกว่าค่ะเพราะว่า เพราะว่ามันมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนในเรื่องของเงินเนาะเงื่อนไขต่างๆเพราะ คนซื้อ ก็ไม่ใช่คนซื้อก็คือเป็นไม่สามารถใช้ชื่อตัวเองคนขายก็ไม่ได้ใช้ชื่อตัวเองที่อยู่ในโฉนดแบบนี้ค่ะมันก็เลยทำให้แบบว่าความไว้เนื้อเชื่อใจของแต่ละฝ่ายเนี่ย มันการที่การที่จะมาเชื่อใจกันได้เนี่ยมันยากเลยต้องมีคนกลางคราวนี้ถ้าในมุมของคนไทยด้วยกันนะคะคนซื้อเป็นคนไทยเจ้าของเป็นคนไทยจริงอยู่ว่า เจ้าของที่ขายอาจจะมีน้ำหนักในการคุยกับลูกค้าแต่อย่าลืมนะคะว่าเจ้าของที่ในบางครั้งเนี่ยเขาก็จะมีความเป็นตัวตนมีความต้องการมีอะไรที่มันอยู่ลึกๆข้างในที่ไม่สามารถที่จะเอนไปหาลูกค้าได้ในขณะเดียวกันลูกค้าก็จะมีความต้องการอีกแบบนึงก็จะถือถือไพ่ที่ว่าเอ้ยฉันเป็นคนจ่ายนะทำไมไม่ลดราคาให้กับฉันทำไมไม่ทำอย่างนั้นให้ฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นนะคะ การใช้นายหน้านะคะจึงจะเป็นการที่แบบคอยที่จะ เอาความต้องการของทั้งเจ้าของที่กับของลูกค้านี่ค่ะให้มาลงเอยด้วยกันได้ให้มาเจอด้วยเจอเจอตรงกลางกันได้แบบนี้ค่ะนี่คือเป็นเป็นเรื่องที่ว่าทำไมถึงต้องแบบ มีนายหน้ามาช่วยนะคะเพราะว่าโอเคบางบางท่านอาจจะมีประสบการณ์ว่ากลัวนายหน้าไปทำอย่างนู้นอย่างนี้แต่ว่า นายหน้าเองอะค่ะเขาก็จะมีข้อดีในเรื่องของสามารถที่จะปรับจูนความต้องการของแต่ละฝ่ายมาหากันตรงกลางแล้วก็ที่สำคัญคือช่องทางในการขายของนายหน้านะคะสมมุติว่าตัวเรนูเองมีลูกค้าที่อยู่ในมือเนี่ยอาจจะมีความไว้เนื้อเชื่อใจในตัวเรนูเองอยู่แค่สี่คนสมมุตินะในสี่คนเนี่ยเราพูดอะไรเขาเชื่อเราอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง หายากมากที่ที่จะแบบกว่าคือไม่ความหายากหมายความว่ากว่าที่เราจะสร้างสี่คนนี้ได้เราใช้เวลาในการสร้างดังนั้นเนี่ยเวลาเราพูดอะไรออกไปเขาก็จะเชื่อในหน้าคนอื่นเขาก็อาจจะมีลูกค้าอยู่ในมือสี่คนห้าคนพอหลายๆคนเข้ามามันก็เลยจะทำให้มีเป็นยี่สิบมีเป็นร้อยแบบนี้ค่ะพอเป็นยี่สิบมีเป็นร้อยที่เขาเชื่อใจซึ่งกันและกันแหละเวลาเรานำเสนอหนึ่งอันเนี่ยค่ะมันก็เลยจะจะง่ายแต่โอเคไม่ได้หมายความว่ามันเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะคะแต่แค่บอกว่ามันเป็นวิธีที่นายหน้าเขาสร้างขึ้นมามันเป็นข้อได้เปรียบที่นายหน้าจะมีมากกว่าอย่างอื่นมากกว่าการที่เจ้าของขายเองมันเป็นข้อได้เปรียบที่เจ้าของที่ดินไม่สามารถทำได้แบบนี้ค่ะนี่คือสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอวันนี้นะคะไม่ได้แบบว่าจะจะพูดในมุมใดมุมหนึ่งเสียหรือพูดพูดข้อดีในมุมใดมุมหนึ่งนะคะเพียงแต่ว่าพูดมุมกลางๆว่าสิ่งที่นายหน้ามีแล้วก็เจ้าของที่ไม่มีหรือสิ่งที่แบบนายหน้าทำงานหน้าที่ได้แต่เจ้าของไม่สามารถทำได้แบบนี้ค่ะนี่ก็คือเป็นเรื่องของ เรื่องของการสร้าง connection ที่ที่เราได้จากสายสายอาชีพนี้แล้วก็จากการทำงานนี้นะคะอย่างวันนี้ค่ะ เรา ทำงานร่วมกับทีมนี้ทีมนายหน้าฝั่งคนซื้อค่ะมาก็ร่วมกันร่วมกันหาลูกค้ามาค่อนข้างหลายเจ้ามากกว่าจะจบที่ดินแปลงนี้ได้เทียบกับว่าเป็นแบบมากกว่าสิบรายเลยก็ว่าได้ค่ะแล้วผ่านการต่อรองกันมาในทั้งสิบรายก็ผ่านการต่อรองมาตลอดพาไปดูตลอดค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วรายนี้ก็เป็นรายที่ชัดเจนจริงๆเป็นรายที่แบบชอบที่ดินแปลงนี้จริงๆคือมุ่งมั่นที่จะ เอาแปลงนี้ให้ได้มุ่งมั่นที่จะสร้างสิ่งปลูกสร้างในที่นี้ให้ได้ประมาณนี้ค่ะมันก็เลยจบกันลงด้วยวันนี้นะคะสำหรับที่ดินห้าร้อยสี่สิบห้าตารางวาที่อยู่บางสะเลนะคะแปลงนี้เนาะก็มีเอ่อ วันนี้ก็มีความแบบว่าพอนึกย้อนหลังกลับไปตั้งแต่เริ่มแรกจนกระทั่งถึงวันนี้ค่ะเราก็มองได้ว่า จากสิ่งที่เราคิดว่าเราทำดีที่สุดในมุมของเรนูเองที่ทำหน้าที่เป็นนายหน้าฝั่งเจ้าของที่นะคะ ทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วก็ต่อเนื่องคือ ทั้งแบบว่าตัดหญ้ากรณีที่หญ้ามันสูงขึ้นเราก็ไปตัดหญ้าเพื่อให้แบบลูกค้ามาเห็นปุ๊บลูกค้าเขาก็เห็นเห็นความสวยงามของที่ดินติดป้ายให้ลูกค้าได้เห็นผ่านไปผ่านมาว่าเออที่ดินแปลงนี้ขาย แล้วก็โปรโมททั้งเพจโปรโมททั้งเว็บไซต์อะค่ะเราก็มองว่าในหนทางที่เราจะหาลูกค้าได้เนี่ยเราทำทุกวิถีทางทำดีที่สุดแต่สุดท้ายแล้วลูกค้าที่มาเจอที่ดินแปลงนี้ก็มาจากนายหน้าเหมือนกันเราก็เลยมองว่าถึงแม้ว่าเราจะ เราอาจจะ มองถึง หลายๆอย่างในมุมของนายหน้าแต่สุดท้ายนายหน้าด้วยกันเองก็จะช่วยเราให้สามารถจบได้นะคะเราทำให้เราก็มีความมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าถ้ายิ่งเรามีนายหน้าร่วมหลายๆคนหลายๆสายหลายๆทางเราก็จะยิ่งเพิ่มโอกาสนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะเร็วเนาะไม่ได้หมายความว่าวิธีนี้จะเร็วที่สุดนะคะแต่เพียงแต่ว่าเพิ่มช่องทางนะคะดังนั้นนะคะที่ดินแปลงนี้พอพอมีทีมเข้ามาปุ๊บจากเดิมที่เราติดป้ายไว้เราก็เอาป้ายออกแล้วก็ให้ นายหน้าแทนที่เราจะติดป้ายไว้ที่แปลงเราก็เพิ่มนายหน้า นายหน้าคนไหนมาเราก็ช่วยให้เขาเราก็แบ่งเปอร์เซ็นต์กับเขาเราก็มาร่วมกันกับเขาให้เขาพาลูกค้าของเขามาหาเราด้วยหรือว่าเราถ้ามีเรามีแปลงอื่นที่ เรามีลูกค้าของเราแล้วก็สิ่งที่เรามีนำเสนอให้กับลูกค้าเราเราไม่มีลูกค้าเรายังไม่พอใจเราก็ไปถามเขาได้ว่าเขามีอะไรเพิ่มเติมไหมเราจะมานำเสนอลูกค้าเราแบบนี้ค่ะนี่คือการทำงานที่มันเป็น connection ที่มันเป็นเหมือนใยแมงมุมของวงการนายหน้าด้วยกันนะคะจะเป็นแบบนี้มันเลยทำให้ งานอสังหาบางบางแปลงที่มีศักยภาพจริงๆมันไปได้ง่ายแต่แปลงนี้นะคะต้องบอกได้เลยค่ะไม่ไม่ได้ง่ายขายง่ายนะเราขายตั้งแต่ก่อนโควิดใช้เวลาเกือบเกือบ เกือบเกือบสี่ปีกว่าเราจะขายแปลงนี้ได้ สี่ปีเลยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ซึ่งซึ่งไม่ใช่เวลาน้อยเลยแต่โอเคสุดท้ายแล้วเราก็จะเจอเราก็เจอเจ้าของตัวจริงสุดท้ายเราก็เจอเนื้อคู่ของเขานะคะก็ก็นี่แหละค่ะไม่ว่าช้าหรือเร็วเนาะขอให้เราทำอย่างต่อเนื่องยังไงเราก็จะเจอคนซื้อค่ะเหมือนแปลงนี้ค่ะก็ทำให้แบบว่าเออ เลยเลยทำให้มั่นใจค่ะว่า ยิ่งเรามีทีมนายหน้าหลายๆทีมเราให้โอกาสหลายๆทีมเข้ามาทำงานร่วมกันให้โอกาสเขาได้ทำงานอย่างเต็มที่อะค่ะเราก็จะเพิ่มโอกาสมันอาจจะไม่ได้เห็นผลในเร็ววันเนาะแต่สุดท้ายแล้วมันก็จะเห็นผลค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะว่าทำสำหรับท่านไหนที่แบบอยู่ในวงการขายอสังหาหรือเป็นนายหน้าเหมือนกันหรือคนไหนที่กำลังจะขายที่ดินหรือคนไหนอยากหาซื้อที่ดินนะคะการใช้ช่องทางนายหน้าก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะในการที่จะทำให้เราอ่ะสามารถ ทำได้ง่ายขึ้นสามารถเจอทรัพย์ได้เร็วขึ้นสามารถขายได้ได้อีกช่องทางหนึ่งสะดวกมากยิ่งขึ้นเราใช้คำว่าสะดวกแล้วกันนะคะอาจจะไม่ได้ง่ายเหมือนที่ใจคิดแต่ใช้คำว่าสะดวกมากยิ่งขึ้นดีกว่าค่ะก็ฝากฝากมองช่องทางนี้ไว้ด้วยนะคะก็หวังว่าสิ่งที่เราคุยวันนี้ค่ะก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางหรือเป็นหนึ่งความรู้ที่ทำให้หลายๆท่านอาจจะมองภาพนายหน้าที่อีกแบบหนึ่งนะคะให้มองในมุมดีของเขาในเรื่องของ connection ไว้ด้วยนะคะเพราะว่า connection ของนายหน้าเนี่ยค่ะบางทีกว่าที่เขาจะสร้างขึ้นมาได้ค่ะมันใช้ระยะเวลาเนาะมันไม่ได้แค่หนึ่งปีหรือสองปีบางคนทำมาเป็นสิบสิบปียิ่งสิบสิบปีอะค่ะเขาก็จะสร้างความเชื่อมั่นสร้างหลายๆอย่างมาได้จากประสบการณ์ในสิบปีของเขานะคะก็นี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่เราอยากจะมาคุยในวันนี้นะคะก็ อยากให้ทุกท่านได้เข้าใจแล้วก็ได้ได้ได้เปิดมุมมองที่กว้างขึ้นนะคะ หวังว่ามันจะเป็นความรู้ให้กับทุกท่านได้นะคะสำหรับหลายๆท่านที่กำลังจะ ศึกษาหาความรู้ในด้านนี้อยู่นะคะไว้เรามี ไว้เรามีเรื่อง ความรู้เรื่องใหม่ๆหรือประสบการณ์ใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เกี่ยวกับโดยเฉพาะเรื่องที่ดินนะคะเราก็จะมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังใหม่นะคะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ